สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคคตัสหัวหิน 38 นะคะ วันนี้ก็จะมาว่าด้วยเรื่องราสนิมนะคะ ลักษณะของราสนิมเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าถ้าต้นไม้ของเราเป็นลักษณะของเป็นจุด สีส้มๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ราสนิม ก็จะเป็นสีสนิมเหมือน สนิมเหมือนที่ขึ้นกับตะปู หรือว่าขึ้นกับเหล็กอะค่ะก็จะเป็นจุดสีส้มๆตามเนี่ยค่ะ สาเหตุเกิดจากความชื้นสูง แล้วก็อากาศไม่ถ่ายเทนะคะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย แล้วก็สามารถแพร่ขยายพันธุ์ แล้วก็รวมมันยังจะสามารถลามไปยังต้นอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเห็นลักษณะ ต้นไม้ของเราเป็นราสนิม เราต้องจับแยกออกมาจากต้นอื่นๆก่อนนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นเขาจะเกิดการขยายพันธุ์ แล้วก็ลามไปถึงต้นอื่นๆ ได้อีกด้วยนะคะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเรารดน้ำ แล้วน้ำมันขังอยู่ที่หัวหรือว่าค้างอยู่ตามลำต้นนะคะ ก็จะเกิดทำให้เกิดความชื้น แล้วก็อาจจะเป็นแผลได้นะคะ ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อ แล้วก็เป็นราในที่สุดนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะคะ ต้องเพื่อนๆต้องใช้วิธีสังเกตเดี๋ยวก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลักษณะการเป็นราสนิม สังเกตยังไงแทน นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างในสีส้ม เป็นสีเหมือนสนิมเลยค่ะ ต้นนี้จะเป็นรอบต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลักษณะของราสนิม วิธีการรักษาหรือวิธีการป้องกันนะคะ ก็หลักๆเลยคือเราต้อง วางต้นไม้ของเรานะคะ วางให้อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ แล้วก็ แสงแล้วก็ได้รับแดดอย่างพอเหมาะโดยประมาณ 1 วัน โดยเฉลี่ยประมาณต่อวันนะคะ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงกำลังดีนะคะเพื่อนๆถามว่าราสนิมรักษาได้ไหมรักษาได้ค่ะป้องกันได้ แต่ถ้าเป็นแล้วบอกเลยว่าหายากมากค่ะ ก็ คือเราจะเพื่อนๆจะสามารถใช้ยากันราพ่นก็ได้นะคะ หรือจะใช้ตัวไตโคเดอร์มาก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลดฉีดพ่นหรือในช่วงหน้าฝนนะคะก็ได้ค่ะ ค่ะหากเพื่อนๆพบต้นไม้ของเรานะคะ เป็นราสนิมนะคะ เบื้องต้นเราก็จับให้จับแยกออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำการรักษา แต่ว่าถ้าหากเราทำแล้วยังไม่หายนะคะ ก็ให้เรานะคะ ตัดใจคือทิ้งไปเลยก่อนที่จะลามไปต้นอื่นๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเลี้ยงแคคตัสนะคะสำหรับวันนี้แคคตัสหัวหิน 38 สวัสดีค่ะ